ทางไหนครับ
ข้างหลังฝาเนี่ย
อ๋อ ครับ
กระเป๋าเกะกะไหม
เดี๋ยวถือเอาก็ได้ครับ
โทษนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องตั้งหลังเลยสกปรก แล้วเดี๋ยวเธอไปลงไหน
ผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไม่เป็นไรค่อยถามก็ได้ไม่เป็นไร
ครับครับ
สมมติสี่สิบ ยี่
อืม แล้วปกติลุงถ้าเกิดว่าแวะรับคนแถวนี้ไปไปตรงนี้คิดเท่าไหร่อะครับ
อ่าเก็บเท่ากัน
อ๋อเท่ากัน ถึงว่าจะมาจากต้นทางก็กลางทางก็เท่ากันใช่ไหมครับ
เก็บเท่ากันหมด ไปขึ้นถ้ำทะลุขึ้นมานังตาตาถ้าคนนี้เขาขี้เกียจรอรถมงรถเมล์เขาก็จะโทรมา พันสองพันโตเก็บเท่ากันหมด
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไปยะลาแต่มันมีอยู่นิดเดียวเวลาโทรกลับมาต้องติดนะสมมติเธออยู่แถวเนี้ยโทรสั่งรถไป เวลารถเต็มเราก็จะโทรกลับมาต้องรับถ้าไม่รับถ้าเธอไม่รับโทรศัพท์ก็คือจะไม่รับเธอ
ครับ
เนี่ยมันมีอยู่นิดนึง ลูกชายเราจบนิอ่า ลูกชายเราจบนิติราม
นิสาระ
แต่ตัว แต่ตัวเราอ่ะเป็นเบาหวาน
ครับ
แล้วเมื่อก่อนเราจะเข้าประกันสังคมมาร้านนู้นร้านนี้โอ้ยยังไม่ได้ผมไม่ได้ทำบัญชีเอง เราก็รู้แล้วเขาไปดีเซนไม่เป็นไร พอดีคู่เขยเราเป็นจราจรที่ไปตรงเขาแนะนำลูกเราว่าเป็นเบาหวานนะถ้าเป็นเบาหวานทีหลังอ่ะถ้ามีฟอกฟอกไตเบิกได้อายุยืนอีกห้าปีนะเขาก็เชื่อ ตอนนิติราม เย็นๆนะเดินเที่ยวไปขึ้นข้างบนนะมองเห็นหมดของขายสวนสาธารณะข้างบนของขายเยอะแยะหมดมีรถบัสจอดนี่หลังคา
อืมครับ
เมื่อก่อนเราว่าหลังคาไหนอ๋อมันมีป้ายเล็ก
โอเคครับถึงแล
ๆนี่ป้ายเล็กๆอะหลัง้คาอยู่นิดเดียว
ว
นั่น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 ขาวๆเล็กๆนั่นหลังคาถูกต้องไหม
อืม ครับ ใช่ใช่ครับลุง
ถูกไหมโอเคถ้าเธอเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ให้เขาติดต่อให้
ขอบคุณ ครับ
ถ้าเรา สามร้อยเองอะที่รู้ไหม
ขอบคุณ ขอบคุณครับคุณลุง
โอเคค่อยเจอกัน
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปนี้ไป
ครับ ใช่ครับ
รบกวนขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
Eh, stop bilik bilik apa hai? Eh, dia dah test seorang ni kan. Berapa banyak bilik sini? Sini berapa banyak bilik? Berapa banyak? Ada empat bilik. Satu bilik memang enam orang lah.
Dorm dua, private dua.
Oh.
มาถึงที่พัก โฮสเทล หลังคา ก็จะเป็นวิว มีล็อกเกอร์ เตียงเราจะเป็นชั้นที่ สองนะ ศูนย์สี่ จะเป็นห้องพักรวม เดินทางจาก ยะลาเมืองยะลามาเบตงก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนี่เราก็มา พัก รอ เพื่อน ไปกินข้าว จากเมืองยะลามาที่เบตงก็สองชั่วโมงกว่า <sighs> สภาพ ชาร์จแบตโทรศัพท์และเดี๋ยว มีแอร์เย็นมากตอนเข้ามานะครับ เดี๋ยว พาไปไหนก็ติดตาม ก็จะเป็น ด่านศุลกากรเบตง มีพี่ๆ เจ้าหน้าที่ ข้างหน้าใช่ไหมเนี่ย
ตรวจ ประตูเหลืองๆนั่นน่ะแหลม
อ๋อ แล้วเขาต้องตรวจหนังสืออะไรไหมเนี่ย
ไม่ไม่
อันนี้
แค่บอก
อันนี้สำหรับ
บอกเขาก็ได้
คนที่ คนที่ไปหลายวันใช่ไหม
คนนี้ต้องทานข้ามประเทศอยู่แล้วอะ
นี่หนังสือเดินทางด่านตรวจเข้าเมืองเบตง ถ้าเราอยากที่จะ อันนั้นเขาจะเป็น น่าจะเดินทางหลายๆวัน เขาต่อคิวกัน ข้างซ้ายก็จะเป็น เหมือนกับเขา
จ้า
รอบๆมันจะเป็นเขาหมดเลย นั้นมีชุดชุดก็จะเป็นตชดเปล่า
อ่าเอาไปลอง
ตชด เขามีอันนั้นด้วยนะ นี่นะบรรยากาศ เขามีกระเช้าเหรอ
ใช่เขามีที่เหมือนหอสูงอะข้างบน
เหรอ
ก็เลยต้องส่งของขึ้นไป
อืม
เนี่ยมันตรงนี้แหละ
ตรงนี้อ่ะ
เป็นหลักเขตนะนะไม่มีชื่อไทยกับมาเลยอะแต่ด้านบนอะมันจะมันจะเป็นป้ายภาษาไทย
ใต้สุดแดนสยาม ใต้สุด ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน เดี๋ยวเรา เดินทาง ข้ามประเทศ
ไปไหนก่อน
ฮะ
ขึ้นไปก่อนหรือว่าจะไปที่หมุด
ขึ้นไปก่อนก็ได้
ถ่ายรูปก็ ถ่ายรูป
ฮะ
มันถ่ายถ่ายรูปให้ไวก็ได้ พอถึงตรงนู้นก็จะเริ่มเป็นตำรวจมาเลยเสื้อดำๆตม
อืม แล้วก็มาถึง บ่อน้ำพุใช่ป่ะบ่อน้ำร้อนเบตง
ใช่ไหม
แช่ได้อยู่
มาถึงก็ต้องแช่
มา
วันก่อนอ่ะผมมาตอนที่ผมขาพลิกแล้วก็เพิ่งดีขึ้นก็จะมาแช่
อืม
มาแต่เช้าเลยเจ็ดแปดโมงกะว่าไม่มีคนมาปุ๊บ เขาล้างบ่อ
อืม
ไม่มีน้ำหยด
ต้องส่งเท้าไว้ไหน
ได้ไหน
รองเท้าถอดไหนได้บ้าง
ถอดตรงนี้
ถอดตรงนี้เหรอ
ตั้งข้างๆตูดก็ได้ นั่งไหน ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้บด
ถ้าตรงนี้ก็ถอดเลย
อืม
แต่นี่มันเปียกวะนั่งนี่ดีกว่า
อืม
ตูดเปียก ถอดนี่
ก็จะมีคนจีน ใช่
จีนมาเลย
มีมีฝรั่ง มาเล คนจีนมาเล
แต่ ดำๆนี่ผมไม่รู้นะว่าคนที่ไหน
ก็จะมีคนฝรั่ง
อินอินเดียอินโดอินดู จีนมาอินเดีย
<laughs> นี่ครับ น้ำ โอ้ ได้อยู่นะเนี่ยร้อนอยู่นะเนี่ย ชอบเลยแบบเนี้ย น้ำตกอะไรนะโบ๊ท อินทสอน เบตง
ก็ลงทำ แต่ เลยแล้วมาครับ
คนเดินเยอะอยู่นะเนี่ย ท่าน หน้าก็ นี่ อ่า แล้ว
สองชั้น
แล้วคนแล้วคนไปเที่ยวข้างหน้าเขาอยู่ไหนกันเนี่ย
เออ
อยู่ไหน บรรยากาศ ไอเย็นๆ นะ น้ำตกไหลลงมา memory ก็ของเราก็ใกล้เต็มแล้วครับ เราไม่ใช่มืออาชีพ ก็ประมาณนี้ บรรยากาศ โอเคไปกันต่อ ตีสี่ เมื่อวานเมมเต็ม ไม่สามารถอัดได้ มีนัดกับเพื่อน ตีสี่ครึ่งตอนนี้ ตีสี่ เดี๋ยวขออนุญาต ล้างหน้าแปรง ตอนนี้ก็ ตีสี่ยี่สิบสอง เราจะไปขึ้นคุณงศิลปัต แต่ว่าดูเหมือนบรรยากาศแบบฝนตก นิดหน่อย ว่าตื่นตั้งแต่ ตีสาม ได้ยินเสียงฝน นี้ที่เรามาพักกัน ก็จากเมื่อวาน เมื่อวานที่ ที่น้ำตก พอดีเมม memory ของ กล้องมันเต็มก็เลย อัดต่อไม่ได้กันนี้ เช้าวันต่อมาตีสี่ เดี๋ยวรอเพื่อนมารับ ตีสี่ ตอนเช้าฝนตก สปอนเซอร์ เอาแบบไหนอ่ะ เอาแบบขวดเหรอ นี่เหรอ เนี่ย ขวดนี้ได้อยู่แล้ว นี่ เพิ่มพลังงาน เลมอน หกโมงสิบสอง มีผู้ขึ้นมาสี่ท่าน <laughs> อากาศก็ประมาณนี้ ฝั่งนี้จะเยอะหน่อย หมอก นี่เวลา หกโมง ทางลง ทางลงก็ชัน มีไหม นี่ครับทางลง แบบนี้ หวานเจี๊ยบ
แล้วก็เพื่อนผมแถวที่บ้านอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับมันนาน ฟังอ่ะ
ทางที่เข้า ที่จะเข้ากุนงซีปัด ก็ตรงไปก็จะเป็นอำเภอเบตง นี่ถึงแล้ว เปิดหรือเปล่า ปิด เอ้าเปิดเหรอ ไหน ขาดตรงนี้ จม กับบอโบ
กินได้เลย
ฮะ
กินได้หมดเลย
กินอะไร
ไม่ใช่
มาแล้วใช่ หวานเลยเนาะ นานทีโบได้มาเนาะ
ปกติก็ มันจะมีขายเป็นกระปุกอ่ะขายแยกแบบว่าหน้าร้านอ่ะก็ไปซื้อที่หน้าร้านเอา ไม่ได้มานั่งกิน
เท่าไหร่ครับสองถ้วย สี่สิบบาท ไม่มีครับ
ไม่มีสี่สิบบาทโอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ บอโบท โอเคยินดีต้อนรับ ไปแล้วเบตง ทางเฉลิม น้ำตกเฉลิมพระเกียรติประมาณกี่กิโลอ่ะบด ไม่แน่ใจว่ะ
Hello.
สี่กิโล กลับบ้าน ถึงแล้วน้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้า ทางเข้าครับ เราจะเดินไป ห้องน้ำ อยู่ข้างหน้า ห้องน้ำมันก็เป็น น้ำตกไหลมา บรรยากาศ แบบ อุดมสมบูรณ์ อืม ยาวไป ยาวไป ขาลาแล้ว ถึงแล้วน้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้า นี่โอ้โหสูงมากครับ จะเป็นไอ น้ำ หยดลงมา บรรยากาศเย็น สบาย มากับเพื่อนสองคน ให้ดูน้ำไหลมา ลื่นลื่นลื่น อืม อยู่นานก็เปียกเลยอ่ะ กล้าลื่นอ่ะ กลัวลื่นอ่ะ น่าจะลื่นแน่เลย น้ำหยดหิน สวยงาม น้ำไหล บรรยากาศ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ป่าอุดมสมบูรณ์มากครับ นี่เป็นสะพานปอแย เปล่า เรียกสะพานปอแย เป็นที่ที่ผ่านมาคนที่มาเลหรือว่าคนที่นี่เขาเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศ สองข้างทาง เรียกแม่น้ำอะไรนะบท
ฮาลา
ฮาลา
ฮาลาบาลัง
ฮาลาบาลา ผมไม่เคยมาหรอกฮาลาบาลา
ได้ ผมบอกนะผมเคยมาว่ายน้ำตรงนี้ครับ
แต่ว่าผมเคยมาว่ายน้ำประมาณแปดเก้ากิโล <laughs> บรรยากาศก็ สองฝั่งข้างทางเขาจะถ่ายรูปกันแต่ว่าวันนี้ ค่อนข้าง ฟ้า ฟ้า <laughs> ไม่ค่อยแจ่มใสปกติจะแดดเปรี้ยงเลย วันนี้ ไม่ค่อยมีแดดนะครับบรรยากาศ ตรง นู้นก็จะเป็น ครัวขุนทอง ของ เพื่อนเปิดร้าน ประมาณนี้บรรยากาศ